สวัสดีครับ ผมวุฒิชัย ปุกหุต เจ้าของตั้งพิริยะวิศวกรรม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องระบบ กำจัดฝุ่น PM 2.5 ที่ดีที่สุด ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นรูป ปอดนะครับของคน พวกฝุ่น PM 2.5 เนี่ย มันสามารถเข้าไปได้ลึกมากจนถึง ขั้วปอดหรือถุงลมของปอดนะครับ ฉะนั้น ฝุ่น PM 2.5 เนี่ย มันแย่กว่าโควิดที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าโควิดเป็นเชื้อโรคเป็นสิ่งมีชีวิต มันสามารถตายได้นะครับ แต่ฝุ่นเนี่ยมันไม่ตาย มันเข้าไปแล้วมันติดอยู่อย่างนั้น มันก็จะทำให้เราตายนะครับ เรามาพูดถึงว่าฝุ่นที่ร่างกายเราสามารถกำจัดได้เองเนี่ยมันมีฝุ่นประเภทไหนบ้างนะครับ มีขนาดเท่าไหร่ ฝุ่นที่เรา ร่างกายเราไม่ต้องไปกลัวมันมากเนี่ยก็คือ ฝุ่นที่มีขนาดโตกว่า 10 ไมครอนนะครับ PM 2.5 นั่นคือ 2.5 ไมครอน ฉะนั้นฝุ่นที่โตกว่า 10 ไมครอนเนี่ย มันจะเข้าไปไม่ถึง ในปอดนะครับ มันก็จะติดอยู่แถวโพรงจมูก ซึ่งเราก็จะมีขนจมูก ติดอยู่แถวลำคอ ซึ่งเราก็สามารถ ออกมาเป็นเสลดได้นะครับ หรือไม่ก็ลงกระเพาะอาหารไป ก็ไม่มีผลกับปอดเรานะครับ ฉะนั้น ฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ถ้ามันเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็ ทำให้ปอดเราเหมือนกับฟิลเตอร์แอร์ที่มันตันนะครับ ถ้าเราเคยเห็นฟิลเตอร์แอร์ที่มันตันเนี่ย มันจะสกปรกมาก แต่ฟิลเตอร์มันยังเอาออกมาทำความสะอาดหรือเปลี่ยนได้นะครับ แต่ปอดเราเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ มันเข้าไปแล้วมันไปติดอยู่ มันก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ทางแก้มีทางเดียวคืออย่าให้ฝุ่นมันเข้าไป ได้เท่านั้นเองครับ ถามว่าฝุ่นอะไรที่มันโตกว่า 10 ไมครอนที่เราจะเห็นได้ชัดๆ เราสังเกต รอบตัวเราก็คือฝุ่นพวกแป้งทาตัวเราหรือว่าฝุ่นแป้งมันที่มันละเอียดมากๆนะครับ พวกนี้มันจะมีขนาดใหญ่ 14-23 ไมครอน ฉะนั้นเวลาเราทาตัวหรือว่าทำกับข้าวต่างๆก็ไม่ต้องกลัวมากนะครับ เพราะมันจะเข้าไปไม่ถึงปอดเรา นะครับ ร่างกายเราจะกำจัดไปได้ ทีนี้ ฝุ่นในโรงงานอุตสาหกรรมที่มันมีเครื่องกรองฝุ่นนะครับ เนื่องจากว่าตั้งพิริยะเนี่ยทำเครื่องกรองฝุ่นด้วย ถุงผ้าที่ใช้ในเครื่องกรองฝุ่นเนี่ยมันจะกรองได้ใหญ่กว่า 10 ไมครอนขึ้นไป เล็กกว่า 10 ไมครอนเนี่ยเวลามัน ถุงกรองในเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมีระบบ เพาเจ็ตก็หมายถึงว่าทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ มันจะยิงยนต์ ยิงลม pressure สูงย้อนกลับ ตอนถุงกรองเนี่ยมัน ตันไปด้วยฝุ่นนะครับ เวลายิงลมฝุ่นมันก็จะหลุดออกไปตกอยู่ในถุง แต่ส่วนหนึ่งที่มันหลุดออกมาได้ก็คือที่มันเล็กกว่า 10 ไมครอนนะครับ รวมทั้ง PM 2.5 ด้วย ฉะนั้น ในระบบของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะกรองพวกนี้ไม่ได้ นะครับ มันก็จะออกมาผสมกับ ไอเสียรถยนต์บ้าง ควันที่เราเผาป่าบ้าง ผสมกันก็จะกลายเป็นฝุ่นพิษ ซึ่งเราเรียกว่าฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ระบบ ESP ที่เป็นระบบที่ดีที่สุดในการกำจัดฝุ่น PM 2.5 ตอนนี้นะครับ ทั้งไม่ว่าในประเทศไทยหรือว่าในโลกเขาก็ต้องใช้ตัวนี้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเล็กมาก เล็กขนาดประมาณเท่าเชื้อโรคนะครับ ฉะนั้นฟิลเตอร์ที่จะจับฝุ่นชนิดได้ก็คือ ฟิลเตอร์ประเภท HEPA filter ซึ่งใช้ตามโรงพยาบาลนะครับ พวกนี้มันก็จะจับเชื้อโรคเชื้อไวรัสได้หมด แต่ปัญหาของ HEPA คือมันแพงมาก นะครับ ถ้าเรามาใช้ในบ้านเราเนี่ยเราก็ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย เพราะว่า HEPA พวกนี้เนี่ยไม่ใช่แพงอย่างเดียวนะครับ เวลามันตันแล้วมันทำความสะอาดไม่ได้ทิ้งอย่างเดียว นะครับ ฉะนั้นมันจึงเป็นวิธีที่ไม่ควรจะนำมาใช้กับเรื่องPM 2.5 นี้นะครับ ฉะนั้นเมื่อเรานำระบบ ESP นะครับ ที่ใช้ระบบไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยไปเทียบกับ wet scrubber ซึ่งบางคนบอกว่า wet scrubber เนี่ยมันสามารถ กำจัดฝุ่น PM 2.5 ได้ อันนี้มัน ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าตัวละอองน้ำเองเนี่ยมันใหญ่ กว่าตัวฝุ่น PM 2.5 เยอะนะครับ อาจจะกำจัดฝุ่นพวกประเภท 10 ไมครอนขึ้นไปได้เหมือนกับเครื่องกรองฝุ่น มันก็จะจับได้นะครับ แล้วก็สารเคมีบางตัวที่ละลายน้ำอันนั้นเขาจะจับได้แต่ฝุ่นเนี่ย จับไม่ได้เรานึกถึง เราใช้มือจับยุงเนี่ยมันจับไม่ได้อยู่แล้วครับ มือเราใหญ่กว่ายุง จับไปมันก็ลอดไปทางนู้นทางนี้นะครับ ฉะนั้น การที่เราจะกำจัดฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเหลือแต่วิธีเดียวจะต้องใช้ระบบไฟฟ้าเท่านั้นเอง ESP มันเป็นระบบไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตหมายถึงว่ามันจะ ส่งประจุ ไปให้กับตัวฝุ่นนะครับ เราจะส่งประจุบวกหรือประจุลบ อันนี้ก็แล้วแต่คนออกแบบนะครับ มันเป็นไฟฟ้าแรงสูง ซึ่ง มันจะมีไฟอยู่ประมาณ 15,000 โวลต์ถึง 30,000 โวลต์ นะครับ ทีนี้ พอประจุเนี่ยมันเป็นอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนยังไงมันก็เล็กกว่า PM 2.5 พอมันไปเกาะที่ตัวฝุ่นแล้วฝุ่นมันก็จะกลายเป็น ประจุบวกหรือประจุลบก็แล้วแต่ ทีนี้พอฝุ่นมันวิ่งไปมันก็จะมี plate อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นประจุตรงข้ามกัน เราก็รู้อยู่แล้วว่าประจุตรงข้ามกันมันจะดูดกันถูกไหมครับ ฉะนั้นถ้าฝุ่น PM 2.5 มันมีประจุบวกไปเจอแผ่นลบมันก็ไปติดอยู่ตรงนั้น นะครับ ถ้าประจุเป็นลบไปเจอแผ่นบวกเพจบวก มันก็จะไปติดอยู่ที่เพจบวก แล้วมันก็จะไม่วิ่งออกไปกับลม ฉะนั้นลมที่ออกไปก็จะ ไม่มีฝุ่นลอดออกไปได้นะครับ อันนี้เป็นหลักการทำงานของระบบ ESP นะครับ ถ้ามีอากาศ Dirty Air ชั้นครั้งแรกมาเนี่ย มันก็จะเราควรจะต้องมี pre-filter หรือแผ่นตกกระทบเพื่อให้ฝุ่นใหญ่ๆกว่า 10 ไมครอนเนี่ยมันตกไปก่อน เพื่อแบ่งเบาไอตัว ESP เราให้ทำงาน น้อยลงหรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ พอฝุ่นมันไปเกาะอยู่ที่ plate ที่มันมีขั้วตรงข้ามกับประจุที่เราจ่าย ไปแต่แรกมันก็จะไปเกาะอยู่ เราก็ค่อยเอา ไอ้ตัว plate ตัวนี้มาทำความสะอาดแล้วก็นำกลับไปใช้ได้อีกนะครับ ไม่ต้องมีชิ้นส่วนที่ต้องเปลี่ยนทิ้ง ไม่มีขยะมลพิษ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับระบบนี้ อันนี้เป็นการต่อกล่องไฟฟ้าแรงสูงนะครับ High Voltage Power Supply ตัวนี้จะมี 2 ขั้วนะครับ สีแดงกับสีดำ แล้วมันก็จะไปต่อกับระบบของเรานะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ ระบบ ที่เราทำขึ้นมา ดูซิว่ามันกำจัด ควันได้จริงหรือไม่ ตอนท้ายผมจะมีคลิปการทดสอบนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันกำจัด ควันหรือว่าฝุ่น PM 2.5 ได้จริงหรือไม่ ลืมบอกไปว่าควันหรือว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ย มันเป็นประเภทเดียวกันนะครับ เพราะว่าฝุ่นขนาดเล็กมันก็คือควัน เวลาเราเผา อะไรต่างๆที่เห็นเป็นควันอันนั้นคือฝุ่นที่มันเผาแล้วนะครับ มันก็จะลอยขึ้น เนื่องจากว่ามีขนาดเล็กมากลมก็ทำให้มันลอยได้นะครับ อันนี้เป็นตัวฟิลเตอร์ข้างในที่เป็นสแตนเลสนะครับ ที่เราอยู่ในเครื่องทดสอบ เราก็จะ ให้ชมคลิปตอนท้าย คุณก็จะเห็นว่ามันสามารถเก็บควันหรือว่าฝุ่นขนาดเล็กได้จริงนะครับตัวไฟฟ้าแรงสูงก็จะมาต่อกับไอตัว collection cell ตัวนี้นะครับ ฉะนั้น เวลามันทำงานก็หมายถึงว่า มี อากาศ ที่สกปรกเข้าผ่านไอรูพวกนี้ครับ แล้วมันก็จะโดนจับไว้อยู่ในนี้ ฉะนั้นพอสกปรกเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ระบบ ESP เนี่ย เขาใช้กันทั่วโลกมาแล้วนะครับ ไม่ใช่มันเพิ่งเกิดขึ้น ทั่วโลกเขาใช้มาเป็นหลายสิบปีแล้ว แต่เนื่องจากว่าประเทศไทยไม่เคยเจอปัญหานี้ในระดับ ทั่วทั้งประเทศนะครับ ซึ่งประเทศอื่นเขาเจอกันมาแล้วเขาก็ใช้ระบบนี้นะครับ ในการแก้ปัญหาของเขาไปจน หลายประเทศก็เบาบางลงนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากว่า มันไม่มีกฎหมายที่บังคับให้ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรม นะครับ หรือคนที่กำเนิดฝุ่นพวกนี้ฝุ่นควันพวกนี้ มันไม่มีกฎหมายที่จะเอาผิดได้จริงจังนะครับ มันก็เลยปล่อยปละละเลยกัน ฉะนั้นลำพังที่เผาป่าหรือว่าเผาไอ้พวกเกษตรกรนะครับ ถ้าตัดพวกนี้ออกไปเนี่ย การเผาตรงนั้นมันก็ทำกันมานานแล้วรู้สึกจะบังคับยากนะครับ ฉะนั้นตรงนั้นถ้าเรากำจัดส่วนใหญ่ซะก็คือในโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าพวกรถ โดยสารทั้งหลาย ไม่มีฝุ่นพวกนี้ออกมาไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องที่รับได้นะครับ เพราะว่าเรากำจัดยากกว่าการบังคับโรงงานหรือว่า รถเมล์ต่างๆครับ อันนี้เป็นรูปของต่างประเทศ ซึ่งเขาติดตั้งกันเป็นกิจจลักษณะมากนะครับ เล็กๆน้อยๆเขาก็ติดใหญ่ๆก็ติด ฉะนั้นไอ้ตัวเครื่องตัวนี้เนื่องจากว่ามันยังไม่มี ผลิตจริงจังในประเทศไทยนะครับ เราก็จะเป็นคนทดลองแรกๆ ฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ลองหาความรู้ดูนะครับ ถ้า คิดว่าจะทำพวกนี้ก็มาปรึกษาได้นะครับ เรามีคำปรึกษาให้เสมอ ครับ อันนี้เป็นของต่างประเทศนะครับ ดูซิว่าเขาสต็อกฟิลเตอร์พวกนี้เยอะขนาดไหน ฉะนั้นมันใช้ได้ผลและเป็นวิธีเดียวในการกำจัดฝุ่นพวกนี้ ทีนี้ฝุ่นพวกนี้เนี่ยเรารู้ต่อเมื่อพักหลังเนี่ยมันมีตัวเครื่องวัดซึ่ง ทำออกมาขายในราคาที่ถูกมาก ถ้าใครไม่รู้ก็ลอง search หาดูนะครับ ตัววัด PM 2.5 เนี่ยราคาก็เพียงไม่ถึงพันก็มีพันกว่าบาทก็มีนะครับ มันจะทำให้เรารู้เลยว่าที่เราอยู่เนี่ยมันมีฝุ่นเกิดขึ้นหรือยัง เพียงแต่แค่ เราทำกับข้าวอยู่ในบ้านเราเองนะครับฝุ่นตัวนี้มันก็จะขึ้น นะครับเพราะว่าฝุ่น มันขึ้นจากร้านอาหารก็ได้นะครับควันที่เกิดจากการทำกับข้าวเพราะว่าอะไรที่ร้อนและกลายเป็นควันเนี่ย มันก็คือฝุ่นละเอียดละเอียดนั่นเอง เพราะว่า ฝุ่นก็คือควันควันก็คือฝุ่นขนาดเล็กนะครับ หลักการในการกำจัดฝุ่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองฝุ่นที่เราทำอยู่หรือว่าฝุ่นอะไรก็แล้วแต่ หลักการที่สำคัญก็คือคุณต้องกำจัดมันก่อน ที่มันจะกระจายไปในอากาศ เพราะเวลามันกระจายไปแล้วเนี่ยมันเก็บกลับคืนมายากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโรงงานหรือข้างนอกก็แล้วแต่เก็บมันก่อนที่มันจะกระจายสู่อากาศ แล้วก็จะเป็นพิษกับคนที่หายใจเข้าไป ฉะนั้นเวลาเราจะกำจัดฝุ่นก็คือใช้หลักการพื้นฐานอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่งั้นจะกลายเป็นการขี่ช้างจับตั๊กแตน คือต้องเสียเงินเยอะเพื่อให้ได้ผลงานแค่นิดเดียว ถ้าเราดักมันตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ออกไปเนี่ยมันใช้ ค่าใช้จ่ายนิดเดียวครับไปดักที่ตั้งแต่ต้นทางนะครับ ฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายควรจะเริ่มได้แล้วนะครับ การปล่อยไปก็จะทำให้มีปัญหาในระยะยาวมากขึ้น อย่างที่บอกครับ เข้าไปแล้วมันออกไม่ได้นะครับ ระบบนี้ควรจะนำไปเผยแพร่ให้คนรู้ผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับว่าวิธีการมันมีอยู่เท่านี้ เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันร้ายกาจกว่าไวรัสทุกชนิดนะครับ เพียงแต่กว่าเราจะรู้สึกมันก็ใกล้ตายซะแล้ว ครับไม่มีทางรักษาเลย นอกจาก วันหลังเรามีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่จะเปลี่ยนปอดใหม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ไม่งั้นมันไม่มีทางอื่นได้เลยครับ คลิปนี้ผมก็จะจบไว้เท่านี้นะครับ ฉะนั้น อย่าลืมดูคลิปตอนท้ายนะครับการทดสอบระบบกำจัดฝุ่นควัน PM 2.5 ได้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เครื่องสลายควันของตั้งพิริยะวิศวกรรม ESP สลายหมอกควันทุกชนิด เมื่อปิดเครื่องควันจะพ่นออกมาทางพัดลมเป็นจำนวนมาก เห็นได้ชัด เมื่อเปิดเครื่อง กลุ่มควันจะถูกสลายไปโดยระบบ ESP Electrostatic Precipitator ซึ่งเป็นไฟฟ้าแรงสูง สำหรับกำจัดหมอกควันโดยเฉพาะ ติดต่อได้ที่บริษัทตั้งพิริยะวิศวกรรมกรุ๊ปจำกัด 02 706 4914-7 081 849 5038